โอ้ ฝนตกดีครับช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวนิดๆนะครับ อ่า สวัสดีครับ พี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ หนุ่มโพธิ์ไทร Channel ครับ เกษตรคนสู้ชีวิต มื้อนี้นะครับ ขออนุญาตนำเสนอพี่น้องบ้านเฮา หลายพื้นที่ฝนตกครับ ฝนตกแล้วหนุ่มโพธิ์ไทรก็เบิ่งละอ้าว เออ ผมก็นั่งเบิ่งว่า เออ ในขณะที่ฝนตกแล้วก็คิดว่าเบิ่งสวนนี้ไปนำแล้วคิดว่า เอ๊ะ เป็นหยังครับ เฮาถึงต้องรอให้ฟ้าแล้งซะก่อนถึงค่อยปลูกผักได้ ฝนตกก็ ก็ให้เพิ่นตกไปก็เป็นเรื่องที่ดีครับ อากาศก็เย็น ปลูกได้ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้วิธีป้องกันผักให้พ้นจากโรคและก็แมลงแค่นั้นครับ มื้อนี้ผมหนุ่มโพธิ์ไทรก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าการกางมุ้งปลูกผักนี่ มันเป็นวิธีที่ง่ายๆที่เฮ็ดให้เรามีผักกินผักขาย แม้กระทั่งในช่วงของฤดูฝนนี่ มันก็น่าสิสร้างรายได้ในช่วงนี้แบบบ่ต้องมีปัจจัยแวดล้อมเกี่ยวกับฝนเลยแม่นบ่ครับพี่น้อง ปัญหาของการปลูกผักหน้าฝนนี่คือจริงๆแล้วคือฝนตกดูครับ <laughs> เฮ็ดให้ผักนี่เน่าเร็ว อ่า เกิดโรคง่าย เพลี้ยหนอนแมลง โอ้ย มาเป็นฝูงครับพี่น้องครับ ราคาผักก็แพงนะครับช่วงนี้ แต่ว่าคนปลูกน้อย เพราะว่าเสี่ยงขาดทุนนี่ สะพานเชื่อมนี่แหละครับพี่น้องครับ ก็คือโอกาสถ้าเรากล้าแล้วก็ที่จะรู้วิธี เราเป็นคนที่มีผักขายได้ครับ ในช่วงของฤดูฝน ในช่วงของที่ตลาดขาดแคลนผักครับพี่น้อง <laughs> เราจะมีผักขายครับ ในวันที่ผู้อื่นขาดตลาดนะครับ การกางมุ้งพลาสติกนะครับ คลุมทั้งแปลงนี่หนุ่มโพธิ์ไทรว่ามัน มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการทำการเกษตรป้องกันฝน ฝนสาดแห้งนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะคุมสภาพแวดล้อมได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ กันแมลงได้ เฮากับลดการใช้สารเคมีครับพี่น้อง อ่า ประหยัดค่าปุ๋ยไปนำ กันแมลงเขาทำลายผักผักเฮาเนาะ ว่าง่ายนะครับ การควบคุมสภาพแวดล้อมได้ดี หนุ่มโพธิ์ไทรว่าดีกว่ากลางแจ้งอีกครับ ผักโตเร็ว สวย ใบบ่ช้ำ ขายได้ราคานะครับ ผู้ใดที่เคยล้มเหลวกับการปลูกผักหน้าฝนครับ หรือว่าหน้าใดๆก็แล้วแต่เนาะนะครับ ฤดูใดก็แล้วแต่ อย่าเพิ่งท้อใจนะครับพี่น้อง วิธีนี้จะช่วยให้เราสู้ได้ครับพี่น้อง สู้ไปได้ วิธีการคือ เราต้องเลือกพื้นที่ เราต้องเลือกพื้นที่ที่สูงแหน่จักหน่อยครับพี่น้องให้เพิ่นสามารถที่ระบายอากาศได้ดี นะครับถ้าไปปลูกในที่น้ำขังก็คือเก่านั่นล่ะเนาะน้ำก็เจิ่งนองไหลเข้าเบิดคือเก่า เลือกพื้นที่ที่สูงขึ้นมาแหน่จักหน่อยเพื่อหยังครับให้ระบายน้ำได้ดี ป้องกันน้ำขังว่าง่าย นะครับเฮ็ดโครงเหล็กโครงไม้ไผ่หรือว่าโครงหยังก็ได้ที่มันแน่นหนาแหน่สูงประมาณจักสองเมตรพอครับพี่น้อง บ่ถึงกับมุงเรือนมุงซานดอกครับ หลังจากนั้นก็เราก็คลุมมุ้ง ไนลอนตาที กันแมลงแล้วก็ฝนสาด นะครับ ทำ ทางย่างกลางแปลงนะครับให้ เดินสะดวกในการเก็บเกี่ยวติดตั้งระบบน้ำหยดเราก็ประหยัดน้ำใส่ปุ๋ยง่ายๆนะครับอย่างสวนนี้เพิ่นก็เออเฮ็ดเป็นตาเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง ผักที่น่าปลูกใน มุ้งกางแล้วกางมุ้งครับพี่น้องก็คือพวก กับผักทั่วไปครับ คะน้าผักบุ้งกวางตุ้ง เอาแบบโตไวๆขายเร็วๆนั่นล่ะเอาง่ายครับพี่น้อง อย่าไปแช่ทุนดนครับ เราลงทุนในการกางมุ้งปลูกผักแล้วเราก็ต้อง ปลูกผักที่คืนทุนได้เร็ว <laughs> เนาะ เออผักชีต้นหอมขายได้ราคาดีอยู่แล้วครับพี่น้องทุกฤดูกาลแหละครับ อย่าไปขายแพงนำเอาลูกค้า แต่ว่าอย่าไปขายตัดหน้ากันก็เอาลดลงมาจักห้าสิบตังค์บาทหนึ่งสองบาทก็มาหาเราแล้ว นะครับผักสลัดตลาดออนไลน์เนี่ยขายได้พริกมะเขืออยู่ในมุ้งเฮ็ดให้แมลงเนี่ยบ่กัดลูกบ่รบกวน นะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องผมหนุ่มโพธิ์ไทรได้มีโอกาสไปถ่ายทำ แปลงปลูกผัก ในสวนนี้นะครับเพิ่นโอ้ เฮ็ดได้ดีครับเก็บขายได้ทุกรอบเดือนคืนทุนได้ได้เร็วเนาะนะครับประมาณนี้ ในการเก็บเกี่ยวการดูแลก็ รดน้ำนะครับมื้อละ หนึ่งถึงสอง เทื่อด้วยน้ำหยด นะครับ เปิดมุ้งระบายอากาศตอนแดดแดดจัดนี่ก็มีการเปิดน้ำแหน่ เก็บผักตอนยามมื้อเช้า ผักจะสดครับน่าซื้อนะครับ เอาแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับถ้าเก็บส่งตลาดหลายก็พุ่นละว่ามันกรีดยางพุ่นละครับ ตีสามตีสี่ <laughs> ว่ากันไปแล้วแต่ความพร้อมความสะดวก เก็บขายอย่างต่อเนื่องครับ บ่ให้แก่เกินไป ผักสวยครับ คนเห็นก็อยากซื้อเด้ครับ เราบ่ต้อง ง้อตลาดไปไกลเลยก็ว่าได้ ขายไสครับบัดนี้ครับ ขายให้แม่ค้าในตลาดก็ได้ครับเพราะว่าเราเป็นคนผลิตเรา ส่งทุกเช้าเราก็มีรายได้คุมื้ออยู่แล้วนะครับส่งราคาส่งนี่ แบ่งกำไรให้ขายปลีกให้เพิ่นไปนำแม่ค้าแม่ขาย เพิ่นก็ซอยเฮาครับ อย่าขายคนเดียวนะครับ การทำการตลาดเกษตรครับ ให้หมู่ขายซอยครับ แรงจูงใจก็คือ ลดแลกแจกแถม โปรโมชั่นดีๆครับ เป็นการเรียกลูกค้า ถ้าขายแพงครับ ถือว่าเป็นการปฏิเสธลูกค้า ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมใจให้บริการครับ นี่เป็นเสน่ห์ ขายออนไลน์ก็ได้ครับ เปิดเพจรับออเดอร์ล่วงหน้า ทำชุดผักสลัด ผักต้มเพิ่มมูลค่า ผักอยู่ในมุ้งครับ คือสินค้าพรีเมียมเลยครับ เฮากำหนดราคาได้ถ้าดูแลให้สวยๆครับ บ่ต้องพึ่งสารเคมี นี่ เรียนรู้สูตรปุ๋ยหมักนำ เดี๋ยวคลิปหน้าผมหนุ่มโพธิ์ไทรพาพี่น้องไปเบิ่งสูตรปุ๋ยหมักครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าฝนจะตกทุกมื้อครับ แต่เฮาก็ยังมีวิธีสร้างรายได้จากผัก บ่เบียดเบียนสัตว์นำ บ่ต้องรอให้ฝนหยุดนำ บ่ต้องย้านแมลงมากัดกินครับ วิธีง่ายๆ อย่างกางมุ้งปลูกผักนี่เฮ็ดให้เฮามีผักกินเอง มีผักขายได้ทุกมื้อครับ นี่ น่าสนใจบ่ครับพี่น้อง ตัดสินใจเอาเองครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางของการทำการเกษตรของพี่น้องบ้านเฮา เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิพาพี่น้องไปเบิ่งตัวอย่างนะครับ สวนกางมุ้งหน้าฝนว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดครับ วิธีการเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ประมาณใด ผักถึงจะออกสวย อย่างสวนนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้ดีระดับหนึ่งครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมๆจนตอนนี้ครับ หลายปีแล้วเฮ็ดเป็นกลุ่มนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮาครับ สำหรับการทำการเกษตร แบบปรับปรุงดัดแปลง เพื่อให้การทำการเกษตรนั้นมีความสมบูรณ์บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีทุกท่านครับส่งท้ายด้วยคำคมความหมายข้างท้ายรายการครับ ความกล้าหาญคือหนทางเดียวที่จะเอาชนะความกลัวได้ ในเมื่อชีวิตไม่อาจอยู่โดยปราศจากความกลัว เราจึงต้องเพิ่มความกล้าหาญเข้าไปในการใช้ชีวิตด้วย สวัสดีครับ
คือว่าเฮานี่
ทั้งทางนี่ปลูกแต่รอบก่อนจ้าเก็บบ่ทันเบิด
เฮาเฮาเฮาต้องเฮาต้องปลูกแนวอันนั้นปลูกแนวนั้นไว้
อืม ครับ
ผักนั่นผักนี่ก็จะปลูกค้างไว้
ครับ
กว่าตัวนี้จะใหญ่เฮาก็จะได้ขายตัวนั้นท้า
แน่โอ้หมุนเวียนเนาะพ่อเนาะ
แม่นจะไปถ้าขายตัวตัวนี้พร้อมกันมันก็บ่มีบ่มีรายได้
อืม
อันนี้แนวขาย
บ่มีแนวขายกว่าสิใหญ่อะ
ใช้หลัก ใช้หลักการหมุนเวียน
อ่า
นี่นี่ครับคือหลักการบริหารจัดการของของของกลุ่มที่ประสบความสำเร็จพวกพวกวัชพืชนี่เป็นจังไดพ่อ
พวกวัชพืชนี่ก็
ถอนเอาแม่นบ่
คือว่าเฮานี่ นี่ล่ะ นี่พอดี ถ้าเฮาถ้าเฮาปลูกเป็นร่องเป็นร่องไว้นี่แม่นบ่บาดนี้เฮาเฮาเฮาเฮ็ดหุ่นเฮาจะเอาซ้อนนี่นี่ซ้อนนี่ขวดออก
ครับ
ขวดหุ่นอือลางเทื่อก็จิ้มจิ้มจิ้มไปจั่งซี้นะ
โอ้
ต่างพรวนดินไปนำ
ครับครับครับ โอ้การดูแล
แต่ว่าบ่ให้บ่ได้ยากกับพวกอ่าผู้เพิ่นเฮ็ดดอก
อ๋อ ครับ
เพิ่นอยากเข้ามามื้อละเล็กละน้อยไปก็สำเร็จไปคราวเดียว
อื
อ้าว
ม ครับครับแม่
มันเป็นเศษละมันขันเฮาจงไว้มันกระปง
การดูแลเอาใจใส่ครับ
เก็บออก
สุดยอดอีหลีครับพ่อฟังทั้งพี่เขาปลูกสะระแหน่บ่ครับพ่อ
แม่น
อ๋อ
ก็บ่ได้มาเบิดมื้อดอกครับ
ครับครับ
บ่ได้มาเบิดมื้อดอกยามเช้าแลงเพิ่นมานั่น
นี่ครับ ช่วงที่เฮาทำแปลงเฮาก็เก็บผลผลิตได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ สุดยอดอีหลีโอ้ยแม่เฮาแข็งแรงแฮงแม่สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ แม่ยังครับผม
แม่สมสมัยจ้ะ
แม่สมสมัยขอบคุณครับแม่ ครับผม โอ้ ต่างซอยต่างเกื้อกูลกันครับพี่น้องครับ ชุมชนเข้มแข็งเนาะครับ เศรษฐกิจยั่งยืนครับ นี่คือความมั่นคงทางอาหารเนาะพ่อยันเนาะ
แม่น
มึงแน่ครับ สุดลงเนาะพ่อเนาะ
สุด
ทั้งผุนเป็นยังพ่อพักบัวบ่
ผักบัว
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจักบาทเนี่ยครับ ครับ ครับแม่สุจิตาครับ อันนี้คือถนนทางเดินเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มึงเนี่ยครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีอืมเฮ็ดมาประมาณจักปีกว่าพ่อ
แต่ปีหกศูนย์
หกศูนย์หกเจ็ดปีแล้วครับพี่น้องคุณน่ะโอ้บ่มีหญ้าจักเส้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อู้มึงเนี่ยครับ อายุได้เท่าไหร่แล้วพ่อเนี่ยผักบัวอยู่ข้างข้างแปลงเฮาแปลงหลักเพิ่นอ้อมมานี่เลย
ก็มันบ่บ่กี่มื้อเด้ครับมันก็ขึ้นสูงส่ำนี้
โอ้ครับพ่ออ้อมไปนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ก่อนที่จะเฮามาเฮ็ดแปลงนี่เฮาปลูกหยังครับพ่อ
แต่ก่อนสิมีมีโรงเรือน
บ่บ่ครับหมายความว่านั่นเฮาเฮ็ดโรงเรือนแล้วเนี่ยก่อนที่เฮาจะยกแปลงเนี่ยเฮาเฮาปลูกพืชหยังมาก่อนพ่อ
เพิ่นจะใช้คะน้า
ครับ
คะน้าแล้วก็กวางตุ้งกวางตุ้งต้นกวางตุ้งต้นแบ่งกันสองอัน
ครับ สอง
อย่างละสอง
อย่างละสอง
แม่น
อ๋อยาวไปเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับครับครับอืม
คือจัง
สุดยอดอีหลี
โรงเรือนตัวนั้น
ครับ
ตัวตัวข้างไปนั่นเพิ่นเพิ่นจะลงคะน้าเบิด
ครับ
เก็บวังหันเพิ่นได้สองร้อยสิบกิโล
สองร้อยสิบกิโล
แม่น
เพิ่นซื้อขายจั่งใดครับพ่อ
กิโลละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเนาะ
แม่น
โอ้ก็สองร้อยคูณสี่พัน
ก็สี่พัน แม่น
ต่อโรงเรือนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ต่อรอบเนาะพ่อว่าไง
แม่นต่อรอบคือว่า
อ๋อ
เก็บ เก็บยามมื้อเช้าสายซ้ำนี่ก็คือแล้วเรียบร้อยละ
ครับ
ก็คือเทื่อเดียวแล้วจบไปเลย
ครับ
ถนัดได้เงินเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เสียเวลามาเก็บขายมื้อละสิบบาทยี่สิบบาทนะ
อืมครับผม โอ้สุดยอดครับ ทำการเกษตร
นอกจากเก็บอันวังอาทิตย์วังสองสามมื้อมาหันได้ได้สามพันกว่าค่ะนั่น
สุขภาพแข็งแรง ครับแม่
ค่าขนาดโดมนั่น
อืม โอ้ อันฝั่งนั้นเก็บเนาะแม่เนาะพอยันครับฝั่งไหนบ่ทันเก็บพาพี่น้องไปเบิ่งจักบาทนะครับ
จ้า นี่ว่า
ขอบคุณครับ
อันโดมนี่ปลูกไหม
ตอนนี้เราก็